ถ้าคนที่เป็นสวขาดคุณสมบัติแล้วไปลงมติเห็นชอบให้กับผู้ไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ก็อาจจะส่งผลให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งนั้นเป็นโมฆะ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพ้นวาระ2ท่านเหลือ7ท่าน7ท่านนี้สามารถพิจารณาทำคำวินิจฉัยได้
วันอังคารที่ 18 มีนาคมนี้ มีวาระของสมาชิกวุฒิสภาที่จะเข้ามาก็คือการเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ2ท่าน ซึ่งตรงนี้เนี่ย ในกระบวนการที่จะลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเนี้ย ยังเป็นที่กังขาของสาธารณชนโดยทั่วไป เพราะว่าขณะนี้การตรวจสอบที่มาของสวทั้งหมดอยู่ในมือของกกต.และ DSI แล้ว ประชาชนก็ยังสงสัยในการได้มาซึ่งสวทั้งหลาย เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าการที่จะมีการลงมติในวันที่ 18 นี้ก็อาจจะส่งผลกระทบในระยะยาว เนื่องจากว่าการดำรงตำแหน่งของบรรดาผู้ที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนั้นเนี่ยมีอายุวาระ 7 ปี แล้วถ้าเผื่อว่าสวที่ไป ลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ถ้าเห็นชอบเข้าไปดำรงตำแหน่ง แล้วเมื่อการตรวจสอบที่มามีปัญหาพบว่าไม่สุจริต ก็จะทำให้ผู้ที่เป็นสวนั้นขาดคุณสมบัติ ถ้าคนที่เป็นสวขาดคุณสมบัติแล้วไปลงมติ เห็นชอบให้กับผู้ไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ก็อาจจะส่งผลให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งนั้นเป็นโมฆะ อันนี้จะเป็นผลกระทบในระยะยาว จึงขอเรียกร้องให้บรรดาสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมด ชะลอการลงมติเห็นชอบ องค์กรอิสระในวันอังคารนี้ก็คือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปก่อน จนกว่าการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตรวจสอบจนสิ้นสงสัย กระบวนการได้มาถึงสวนั้นสุจริตโปร่งใส แล้วค่อยมาทำหน้าที่ลงมติกันต่อ ตรงนั้นก็จะไม่ส่งผลกระทบในระยะยาวที่จะทำให้ผู้เข้ามาดำรงตำแหน่งนั้นต้องเป็นโมฆะ จึงขอเรียกร้องเอาไว้ตรงนี้ให้มีการชะลอการลงมติเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันอังคารนี้ออกไปจนกว่าที่มาของสวนั้นจะสิ้นสงสัยค่ะ
ผมไม่เห็นด้วยนะครับที่จะมีการลงมติในวันที่ 18 มีนาที่จะถึงนี้ด้วยข้อห่วงใยของผมใน 3 ประการประการแรกครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพ้นวาระ2ท่านเหลือ 7 ท่าน 7 ท่านนี้สามารถพิจารณาทำคำวินิจฉัยได้เพราะแม้ถ้าต่ำกว่า 7 คนเนี่ยนะครับกรณีไม่ใช่กรณีจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยนะครับประธานศาลฎีกาหรือประธานศาลปกครองสูงสุดสรรหาบุคคลผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามมาทำหน้าที่ตรงนั้นได้กรณีแรกก็คือไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนเลย ประการที่2ครับแม้สวกลุ่มดังกล่าวนะครับบางกลุ่มเนี่ยจะบอกว่ากระบวนการยัง ถือว่าได้รับประโยชน์ในข้อสันนิษฐานตามกระบวนการยุติธรรมถือว่าเขายังคงบริสุทธิ์อยู่ ท่านทั้งหลายครับการสรรหาบุคคลผู้มาดำรงตำแหน่งถึงขั้นศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง เขาไม่มีความสง่างามแล้วครับ เหตุผลประการสุดท้ายครับทุกท่านครับวันก่อนไปยื่นเรื่องที่ปปช.แถลงข่าวทำนองว่ามันมีเรื่องของการเมือง นี่คือการเมืองและตัวกลุ่มพวกเขาเหล่านั้นอยู่คนละข้างกับฝ่ายการเมืองของรัฐบาลปัจจุบันแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับคุณพูดถึงการเมืองเนี่ยนะครับ เฮ้ย มันได้ล่ะครับถ้าคุณบอกว่าตัวคุณเนี่ยคือการเมืองอยู่คนละฝ่ายกับรัฐบาลแสดงว่าองค์กรอิสระที่จะตั้งไปก็คงจะไม่มีความสง่างามแล้วก็คงจะปฏิบัติหน้าที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตครับคอยกลั่นแกล้งทางการเมืองท่านทั้งหลายในประการสุดท้ายผมเป็นห่วงมากเห็นแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้น ผมไปยื่นเรื่องที่ปปช.ฮะเพื่อขอให้ทำการสอบสวนไต่สวนกรณีสวใช้เวทีสภาสวนะครับจะไปเอาผิดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและอธิบดี DSI ผมมองว่าผิด157ไหมเป็นเรื่องที่แจ้งข้อความเท็จหรือเปล่าเพราะเขาก็ทำตามหน้าที่ แต่ว่าปปช.ยังไม่เห็นทำอะไรฮะ วันที่12มีนา กลุ่มสวเหล่านี้นะครับพากันไปที่ปปช.ครับไปยื่นเรื่องเอาผิดกับอธิบดี DSI แล้วก็ท่านรัฐมนตรียุติธรรม คอยหลังมาวันเดียวก็คือเมื่อวานเนี่ยปปช.รับเรื่องไต่สวนไว้แล้วอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นผมก็ต้องเรียนว่าไม่เห็นด้วยนะครับที่จะมีการลงมตินะครับด้วยเหตุผล3ประการดังที่ว่ามาขอบพระคุณครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ